เราต้อง awake ก่อนแบบนี้นะครับผมนี่ขึ้นมาตูม ปุ๊บนี่ มันเป็นการเตะแบบนี้นะครับผมโอ้ ดูดิ โคตรเท่อะโอเคครับขอกลับสีทุกท่านกันด้วยนะครับในคอสเกม Minecraft แล้วครับผมเจฮูฮูนะครับวันนี้ก็ก็ไปแล้วสเกม Minecraft เคยได้ในวันนี้แล้วอยู่ใน Minecraft รีวิวออนกันเองอ่า ซึ่งเอาจะไปรีวิวในวันนี้นะครับผมแน่นอนว่าเป็น add-on ที่มีการอัปเดตขึ้นมาใหม่นะครับแล้วผมเห็นชุดขนาดนี้แน่นอนครับจะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้นอกจากอินาซึมะอีเลเว่นเอ้ยไม่ใช่ Blue Lock เองโอ้โหมุกนี้นี่เล่นยังไงก็ไม่เบื่อซึ่งผมได้รีวิวไปแล้วรอบนึงนะครับถ้าเกิดใครไม่ดูสามารถกดตัว i มุมขวาบนกลับไปดูได้นะแต่ว่าในวันนี้เนี่ยทาง add-on ได้อัปเดตมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้างแต่ก่อนจะไปเริ่มกันก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมก็ยังอ่ะถ้ากดแล้วแล้วก็จะเราไปเริ่มกันเลยโอเคผมตอนนี้ผมก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับอันดับแรกที่อัปเดตมาเลยคือตอนนี้ลูกบอลมีนี่ครับผมมีรูป profile item แล้วนะครับผมนะสามารถเห็นได้ง่ายขึ้นนี่แล้วผมชอบนะครับอย่างแรกที่อัปเดตขึ้นมาและเห็นได้ชัดๆเลยนั่นคือการเคลื่อนที่นั่นเองนี่ดูดิ คือโอ้โหเป็นแอนิเมชันการเคลื่อนที่ที่โคตรสมจริงนะครับจากรอบก่อนเนี่ยคือมันจะแค่เหมือนกับเดินเฉยๆใช่ไหมแต่อันนี้มันมีการแบบการวิ่งแบบนี้นะครับผมดูโอ้โหโคตรเจ๋งนะครับผมแล้วลูกบอลแบบดูแบบธรรมชาติมากขึ้นนะครับเอางี้ผมลองยิงไหมอ่ะเดี๋ยวผมลองยิงแล้วปุ๊บปุ๊บเนี่ยเห็นไหม ลูกบอลมีการเด้งนะครับผมมันจะมีจังหวะการเด้งของมันนะครับผมซึ่งเออผมชอบนะเจ๋งดีนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะฮะส่วนใครสงสัยว่าไอ้ฟ้าๆที่ขึ้นอยู่นี่คืออะไรคือมันหมายถึงว่าสามารถใช้ Awaken ได้แล้วนั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะส่วนอย่างอื่นก็ปกตินะครับ Storm Kick ก็คือคลิกปุ๊บอ่าเตะก็แรงเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยสามารถสไลด์ได้นะครับผมกดธรรมดาปุ๊บนี่ฮะแต่ว่ารู้สึก cooldown มันจะเยอะขึ้นนะ <laughs> มันไม่สามารถสไลด์แบบรัวๆแบบนั้นได้นะครับผมก็โอเคประมาณนี้นะครับอันนี้คือระบบแอนิเมชันที่เพิ่มเข้ามานั่นเองนะฮะไปต่อมานะครับผมสิ่งที่เพิ่มเข้ามาเลยนะและผมชอบมากนั่นคือการ Awaken นั่นเองนะครับจริงๆเนี่ย Awaken มันเพิ่มแอนิเมชันขึ้นมาเว้ยท่านผู้ชม คือหลายตัวครั้งที่แล้วมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะแต่รอบนี้มันมาแล้วครับผมนะมันมาแล้วนะฮะแล้วไปเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับอิซางินะฮะเอางี้เดี๋ยวผมจะยิงธรรมดาก่อนแล้วกันยิงธรรมดาปุ๊บอ่า direct shoot ธรรมดานะครับผมแล้วก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมลองเปิด Awaken ก่อนไหมซึ่งปกติเนี่ยมันจะต้องคลิกซ้ายแต่ตอนเนี้ยมันคลิกซ้ายไม่ได้ เอาก็ได้นี่หว่าเราสามารถกด shift ได้นะครับผมตอนนี้ผมเพิ่มมาแล้วนะเดี๋ยวลองดูนะโอเคหนึ่งสองสาม นี่มาแล้วผม นี่เป็นอย่างนี้นะ โอเคตอนนี้มาแล้วแล้วก็ยังไงโอ้โห ดูดิ โคตรเฟี้ยวนะนี่ก็ของคุณคิด จิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายของฉัน อ้าว เอาระเบิดไปแล้วต่อต่อไปแล้วนะจอต่อไปแล้วนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ก็ก็ถือว่าเท่ดีนะ โอเคก็ก็ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับอิซางินะครับผมนะเอ้ยเดี๋ยวลอง final shoot ไหมไหนกันไหนนะอ้าว final shoot ปุ๊บนี่ นี่ยังเท่เหมือนเดิมนะฮะอ่ะโอเคไปไปดูตัวต่อมาดีกว่านะแล้วตัวต่อมาเอาเป็นกากามารุเลยแล้วกันมามาลองใช้โฟกันดีกว่าทุกคนไป let's go defense ก็เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ไม่มีอะไรนะสำหรับกำรู้เนี่ยอืมยังไม่มีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะฮะโอเคไปกันต่อแล้วกันนะครับนะไปอย่างรวดเร็วนะฮะตัวเป็นไอคูนี่ไอคูนะครับผมนะซึ่งไอคูแน่นอนนะครับเป็นกองหลังของเราใช่ไหมมาซึ่งบอกเลยนะฮะไอคูอันนี้มีนะครับนะมีแน่นอนนะฮะมาอันดับแรกเนี่ยเราลอง defense ธรรมดาก่อนถ้าเกิดว่า select steal กด shift ปุ๊บนี่เป็นการแย่งบอลใช่ไหมอ่าแต่ว่าเราลองเปิด flow ดีกว่านะฮะดูซิจะเป็นไง let's go เปิด flow
警察に立とう。
นี่มาแล้วผม นี่ดูตาโอ
俺の目も届くところに
้ย ตาโอ้ยแต่ตาผมไม่ตรงว่ะ
ゴールは盗んじゃねえよ、
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใกล้เคียงนี่
コソ泥ちゃん。
เอาผมวันนี้ปุ๊บอ่าเรียบร้อยนี่เป็นการเปิด flow แบบนี้เลยนะครับดูตาอุ้ยตามีสีด้วยนะแต่ประเด็นคือ skin ผมไม่ตรงกันนั่นแหละนะฮะนี่โคตรเฟี้ยวนะครับผมซึ่งวิธีการเปิด flow แบบใหม่ก็คือกด shift ค้างที่หน้าตัวละครนะครับมันจะเป็นการเปิด flow นะฮะอ่าประมาณนี้โอเคสามารถนี่ใช้ Snap Defense ได้เหมือนเดิมนะนี่ โคตรเท่อะเออเท่จริงนะครับผมอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ไปต่อไปต่อโอเคผมถัดมานะครับนี่มาที่บาโลกันบ้างดีกว่านะครับผมนะและแน่นอนครับบาโลรอบนี้ก็โหดเหมือนกันนะเดี๋ยวลองดูนะมาแล้วเราเปิด flow ดีกว่านะจะเป็นยังไงนะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม ปึ๊บนี่มาแล้ว
敗北者の誘惑だ。
นี่โอ้โห ไฟขึ้น ไฟขึ้นแล้วไงโอ้โหตายคุณอยู่แต่ไม่เป็นไรนะฮะขึ้นมา
俺は
แล้วก็
生きたいわけじゃ。
ยังไง โอ้โหระเบิดมาแล้วโอ้ดูอูมีสิงโตด้วยนะเมื่อกี้มีสิงโตด้วยสวยมากโอเคแล้วตอนนี้ผมจะใช้ไงเนี่ยผมสามารถใช้ได้ไหม awake and use เหรอผมว่าผม awake ไปแล้วนะอ่ะโอเคผมรู้วิธีแล้วนะครับผมเมื่อกี้มันบั๊กนะว่าอยู่ว่าทำไมมันถึงใช้ไม่ได้นะมาเดี๋ยวผมจะลองเปิดท่าของบาโลให้ดูแล้วกันนะว่าจริงๆเป็นยังไงนะโอเคเราจะ awake ก่อนปึ๊บเราต้อง awake ก่อนแบบนี้นะครับผมนี่
敗北者の誘惑だ。
อ่า awake มาก่อนฮะ โอเค ขึ้นมาปึ๊บแบบนี้
俺はこの未来を。
ตู้แบบนี้นะครับแล้วเราก็รีบกดนะนั่นปุ๊บนี่ มันเป็นการเตะแบบนี้นะครับโอ้โห ดูดิ โคตรเท่อะไม่ใช่มันเท่จริงนะครับผมเออนี่แหละของจริง ถัดมาซาเอะนะครับผมนี่แน่นอนนะครับมีสองท่านะอันดับแรกเป็น Magic Turn ปุ๊บนี่ นี่อันนี้เป็นอัปเดตใหม่นะครับมันจะเหมือนกับเป็นการแบบ pass บอลแบบผ่านบอลอะไรแบบนี้ใช่ไหมเอออีกอันนึงเป็น perfect pass ก็คือสามารถส่งให้เพื่อนได้เลยนะครับเข้าเท้าเลยนะมาเรามาดูดีกว่า flow จะเป็นไงนะไปซาเอะฮึบ นี่มาแล้ว เป็นไงอุ้ย อุ้ยมีแอนิเมชันนี้มาเว้ย มาเว้ย แล้วก็ นี่โอ้โหเป็นการเปิดก็ก็ถือว่าเท่อยู่นะ เออเท่อยู่นะครับผมนี่ประมาณนี้นะฮะแต่ว่าทำไมแอนิเมชันมันปรับเตียงมาขอลองอีกรอบได้ไหม เออมันอยู่มันอยู่แป๊บเดียวเองผมว่าน่าจะมีอัปเดตมาในอนาคตแหละนะฮะถัดมานะครับผมนะโอ้โหมีพี่แล้วก็ต้องมีน้องนั่นเองนะฮะนี่ลินนะครับผมซึ่งลินนะฮะแน่นอนนะครับผมก็จะมีอยู่สองท่าด้วยกันนะเป็น gravity point อ่า gravity point ก็คือแบบเป็นการเหมือนกับจุดศูนย์ถ่วงใช่ไหมเอออันนี้รู้แล้วนะครับแล้วก็มี curve shot นะครับผมที่มัน curve แบบ curve จริงอะหรือ curve shot ที่แบบว่าเออเอ้า เฮ้ยนี่ผมเปิดมาแล้วนะ โอเคนี่ผมเปิดโฟนโอ้โหดูดูดูมันลินห้อยเอาหายนี่โอ้โหคลั่งคลั่งลิงคลั่ง เอาหายแล้วอู้ดู ดู <laughs> ดาวดิโอ้โหคือผมไม่ได้จะเปิดนะเมื่อกี้ผมเปิด curve shot นะแต่ขอขอลองยิง curve shot ปุ๊บ นี่ก็ยัง curve เหมือนเดิมนะฮะดูดิ curve ไปนู่นเลยนะฮะเดี๋ยวดู ดูแบบนี่ผมลินคลั่งจริงนะฮะผมบอกเลยเป็นแบบนี้นะครับเอาไปของลินนะฮะก็ดูนั่นแหละก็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 ตามหน้านั่นแหละนะฮะมาผมและเหลือสองตัวสุดท้ายของเรานะครับผมนั่นก็คือชิโดกับนางงีนั่นเองโอเคเอาชิโดก่อนละกันนะนี่บอกเลยนะครับชิโดนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะโอ้แต่หน้าลินยังอยู่เลยว่ะไม่เป็นไรนะทุกคนนะมันก็เออมันก็ปนๆกันไปนะครับผมนะมาอันดับแรกนะครับมันเอาบอลมาก่อนเลยปึ๊บโอเคสำหรับชิโดนะมีสองท่านะคือ Dragon Dive ปึ้งนี่แรงเหมือนเดิมมาแต่เราเรามาเปิด flow กันดีกว่านะครับดูสิว่าถ้า flow ชิโดจะเป็นไง let's go ชิโด ปึ๊บมาแล้ว
おーい天才、
นี่
俺という生命体はお前が戦う理由にはなんねえか。
โอ้โหมีภาษาญี่ปุ่นด้วย เออวู้ หุยตาแดงหุย ขึ้นมาแล้วอุปีกลางมาแล้วยังไงเอา อ่ะฮะขออีกรอบได้ขออีกรอบขออีกรอบไปไปเอาใหม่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 ฮึบนี่
おーい天才、俺という生命体はお前が戦う理由にはなんねえか。
เซนเซ นี่ มาแล้วผมผมชอบความเป็นพื้นหลังเป็นสีแดงแต่ว่า เออแค่ก็แค่นั้นแหละนะ <laughs> คือลิ้นลิ้นมันยังห้อยอยู่เลยว่ะเออนั่นแหละนะก็โอเคประมาณนี้นะครับผมนะโอเคครับผมและมาที่ตัวสุดท้ายของเราเลยดีกว่านะครับผมเป็นตัวอะไรไม่ได้ตั้งแต่น้องนางงีนี่นางงีมาแล้วนะครับผมก็แน่นอนนะฮะมีอยู่สองท่านะฮะมีท่าแรกเป็นไอแอมนางงีนี่พุบขึ้นมาแล้วก็โป้งยิงแบบนี้อ่าโคตรเท่นะครับผมผมเกลียดลินลินมากเลยว่ะ มันจะห้อยอะไรขนาดนั้นวะฮะโอเคแล้วก็อีกอันนึงนะครับมันเดี๋ยวผมจะลองมาเปิดดูดีกว่านะดูสิว่าจะเป็นยังไงนะฮะมาขออย่างนี้เดี๋ยวได้เวลาเปิดโฟนดีกว่านะฮะลุ้นอยู่นะลุ้นอยู่นะจะเป็นไงพอแล้วไปดูปึ๊บ
俺らの約束忘れてんのお前の方じゃん。
นี่ เฮ้ยมีเสียง
つか、なんかもういいよ。
เฮ้ยโอ้โห
めんどくさいよ。
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมีหัวกะโหลกโค้งมาด้วยผม
知らない。
โอ้โหโคตรเท่ นี่เรียบร้อยผมนางยีนะฮะอูเท่จริงเท่จริงเออชอบว่ะนี่แหละครับผมประมาณนี้นะฮะนี่ปุ๊บ ขึ้นมาก็ยิงนี่ก็ยิงเนี่ยแต่ตัวมันโกงจริงเนี่ยยิงโป้งตัวมันโคตรโกงเลยนะครับผมนะก็อ่ะอ่ะก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็นอัปเดตที่เพิ่มมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ว่ามันก็ยังอาจจะแบบมีบั๊กนิดหน่อยนะฮะต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าผมเพิ่งรู้แล้วนะฮะว่า Flow กับ Awaken มันไม่เหมือนกันนะครับมันมันคือมันคนละแบบกันเลยนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ mana ผมบั๊กเห็นไหมเออมันก็เลยใช้ Flow ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ Flow เนี่ยก็จะสีเหมือน Awake นั่นแหละนะครับเช่นแบบนางหงีสีฟ้าลินสีเขียวอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะก็อ่ะโอเคก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิว add-on ในวันนี้เป็นกันบ้างนะครับว่าถือเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างเพิ่มอะไรเข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะครับว่าหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะเออแต่ว่าเดี๋ยวพวกเราคงต้องพัฒนาแหละก็ต้องอัปเดตกันต่อไปนะครับแต่แค่นี้ก็เจ๋งแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับตอนนี้ผมจะเป็นซีขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดชอบใจก็ลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการไปด้วยนะครับจะพาหน้าส่วนนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปจ้าบ๊ายบาย ขาโพลนเลย